ว่าพี่แดงเนี่ยเป็นลูกค้าออนไลน์ติดตามกันผ่าน Facebook นะครับแล้วก็ มาดูรถตัวจริงแล้วก็จองเลยถูกไหมครับ วันนี้นะครับก็เป็นเลิกงามยามดีอีกหนึ่งวันนะครับผมวันนี้นะครับผมพี่แดงนะครับผมมารับรถ Mercedes benz E300 BlueTEC Hybrid ผมต้องบอกก่อนเลยว่าพี่แดงเนี่ยเป็นลูกค้าออนไลน์ติดตามกันผ่าน Facebook นะครับแล้วก็ มาดูรถตัวจริงแล้วก็จองเลยถูกไหมครับ จองเลยคือเห็นปุ๊บจองปั๊บเลย นะครับผมแล้วสภาพรถเป็นไงบ้างครับพี่แดงครับ เยี่ยม
เยี่ยม
สภาพเยี่ยมเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่แดงแล้วก็ครอบครัวนะครับที่เลือกเอารถกับทาง ศูนย์รวมรถบ้านร้อยเอ็ดหรือ MUNGGON USED CAR นะครับผมก็ขอให้รถคันนี้นะครับนำพาเงินนำพาทองเข้าบ้านร้อยเท่าพันเท่าแล้วก็มีความสุขกับรถคันใหม่นะครับ ครับยังไงต้องขอบคุณพี่แดงอีกรอบนึงนะครับสวัสดีครับใครที่สนใจนะครับอยากได้รถยนต์มือสองรถพรีเมียมนะครับผมอย่าลืมนึกถึง MUNGGON USED CAR หรือศูนย์รวมรถบ้านร้อยเอ็ดสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ